พิธียกเสาเอกอาคารวิจัยและนวัตกรรมกระบวนการชีวภาพ มจธ เมื่อวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ได้จัดให้มีพิธียกเสาเอก อาคารวิจัยพัฒนาและนวัตกรรมกระบวนการชีวภาพ หรือ Bioprocessor Research Innovation Building ณ มจธ.บางขุนเทียน โดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศักรินทร์ ภูมิรัตน์ อธิการบดีเป็นประธานในพิธี ซึ่งเริ่มที่การสักการะบูชาพระสยมภูวราช และพระพิฆเนศประจำ มจธ.บางขุนเทียน หลังจากนั้นจึงเข้าสู่พิธียกเสาเอกโดยมหาวิทยาลัยได้นิมนต์พระครูประพันธ์เจ้าอาวาสวัดประทีปพลีผล มาทำพิธียกเสาเอก และเจิมไม้มงคล เก้า ชนิด ประธานในพิธีพร้อมด้วยผู้บริหาร นำไม้มงคลทั้ง เก้า ชนิดไปตอกลงในหลุมเสาเอก เสร็จแล้วพระสงฆ์โรยข้าวตอกดอกไม้และประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคล และประสบความสำเร็จในการดำเนินการก่อสร้างต่อไป สำหรับอาคารวิจัยพัฒนาและนวัตกรรมกระบวนการชีวภาพแห่งนี้ เป็นอาคารสูง เจ็ด ชั้น ซึ่งได้รับงบประมาณจากโครงการไทยเข้มแข็ง จำนวนเงิน สามร้อยหกสิบ ล้านบาท ดำเนินการก่อสร้างโดยบริษัท เอ็ม แอนด์ ดับเบิลยู ไทยแลนด์ จำกัด กำหนดแล้วเสร็จในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ งานประชาสัมพันธ์ มจธ.รายงาน